สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับอ้อยในช่องสาวอ้อยบ้านนอก ชาแนล กันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะ อ้อยจะมาอัปเดตความคืบหน้าค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ อ้อยได้สั่งซื้อต้นพันธุ์ทุเรียนนะคะ สั่งซื้อทางออนไลน์แล้วก็ได้มาพักอนุบาลไว้ ก็รดน้ำเอาไว้ในที่ร่มกึ่งร่มกึ่งแดดนะคะ ประมาณประมาณสองอาทิตย์ค่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวจะเอาลงดินปลูกแล้วนะคะซึ่งวิธีการปลูกนะคะ อ้อยได้ศึกษามาจากหลายๆท่านที่ชำนาญนะคะ ก็มีหลายวิธีมากๆ แต่ว่าในคลิปนี้วิธีที่อ้อยจะทำอันนี้นะคะ ก็เป็นวิธีที่การพูนดินขึ้นมานะคะ เพราะอะไรอ้อยต้องพูนดิน วิธีที่อ้อยจะปลูกแบบพูนดินก็คือว่า พื้นที่ตรงที่อ้อยจะปลูกทุเรียนเนี่ย มันเป็นพื้นที่ค่อนข้างต่ำนะคะ แล้วทุเรียนเนี่ยน้ำจะขังไม่ได้นะคะถ้าเกิดมีน้ำขังน้ำอะไรเนี่ย ก็จะทำให้รากเน่าแล้วก็ตายได้ในที่สุด ทีนี้ก็จะปลูกแบบวิธีพูนดินเพื่อที่ว่าน้ำจะได้ไม่ขัง เดี๋ยววิธีจะเป็นยังไงมาดูพร้อมกันเลยค่ะค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากอ้อยพูนดินขึ้นมาลักษณะนี้แล้วนะคะ จะค่อนข้างพูนดินสูงนิดนึงนะ เพราะว่ามันมีน้ำไหลผ่านใกล้ๆนี้นะคะ กลัวมันจะท่วมทุเรียนของอ้อยสมุด ทีนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นพันธุ์ที่อ้อยซื้อมาก็จะเป็นต้นพันธุ์ขนาดเล็ก ข้อดีที่เลือกต้นพันธุ์ขนาดเล็กนะคะ ก็คือว่ามันจะไม่มีรากขดอยู่ตรงข้างข้างล่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถนำลงปลูกได้เลย ไม่ต้องมาเสียเวลาตัดรากขดก็เดี๋ยวจะทำเป็นหลุมพอดีพอดีนะคะ เป็นแอ่งกระทะเล็กน้อย เพื่อที่จะได้วางต้นพันธุ์ลงไปค่ะ แล้วก็เทียบดูนะคะท่านผู้ชมว่ามันจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจากนี้อ้อยจะกรีดถุงแล้วก็นำลงหลุมเลยค่ะค่ะนี่ค่ะ ลงหลุมกันเลยทุเรียนเนี่ยจะพิเศษกว่าต้นไม้อย่างอื่นอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือจะมีรากอากาศ เราจะไม่คลุมดินจนมากเกินไปนะคะ เพราะเพราะว่าจะได้ให้รากอากาศเขาหายใจได้นะคะ แค่นี้เป็นอันเรียบร้อย จากนั้นเราก็รดน้ำได้เลยค่ะ ทีนี้ต่อไปก็ถือเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ก็คือเราจะต้องค้ำต้นทุเรียนของเราไว้ค่ะ เพื่อที่ว่ากันลมนะคะ เราจะตอกให้เอ็นเข้าหาต้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มัดไว้ค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจำเป็นอีกอย่างก็คือ เดี๋ยวอ้อยจะต้องทำร่มให้เขานะคะค่ะนี่ก็อ้อยทำสแลนนะคะ คลุมบังแดดไว้ให้เขานะคะ เพราะว่าในช่วงบ่ายเนี่ยแดดจะจัดจะแรงมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ ปลูกในหน้าร้อน แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะ ก็คือหญ้าคลุมดินนะคะ หรือว่าเรามีวัสดุอะไรก็ได้เป็นเป็นฟางหรือว่าเป็นต้นหญ้าเป็นเศษใบไม้อะไรก็ได้นะคะ มาคลุมบริเวณหลุมนี่นะคะ เพื่อให้เขาคงความชุ่มชื้น และในที่นี้อ้อยมีใบไผ่นะคะ ก็จะใช้ใบไผ่เนี่ยค่ะมาคลุมคลุมให้ทั่วบริเวณหลุมนะคะ แต่ว่าตรงบริเวณรากอากาศเนี่ยก็จะเปิดเปิดไว้นิดนึงนะคะ ทีนี้ก็เดี๋ยวรดน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะรดน้ำชุ่มแล้วก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ การปลูกทุเรียนไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะคะ แต่ว่าในการปลูกช่วงแรกๆก็คือเรายังไม่ใส่ปุ๋ย เรายังไม่ให้ปุ๋ยอะไรนะคะ ก็คือจะรดน้ำเพียงอย่างเดียว และคอยมาสังเกตดูว่าเมื่อทุเรียนของเราเนี่ยแตกใบอ่อนแตกยอดอ่อน ตอนนั้นเราค่อยมาใส่ปุ๋ยกันอีกทีนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงอ้อยจะมาอัปเดตความคืบหน้าให้ชมกันอีกอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็นำมาให้ชมกันแค่นี้ก่อนนะคะเป็นการทดลองปลูกทุเรียนครั้งแรกของอ้อยนะคะ ความคืบหน้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของอ้อยนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ